พอทราบอายุควันตาละน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปลิบปลิบ น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวยยังเต่งยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยขาวจังขาวดูดันอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยปากห่วยยังมองตาแป๋ว
โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ้ยมาใหม่เอาเมื่อต่อสามสิบ โอ้แม่แก้มสองหยิบ สามสิบดูสิอย่างสวย
เดี๋ยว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 ก่อนนะครับเดี๋ยวก่อน
อะไรอะ
อันนี้มันมันคิววงวงผมนะครับโบ
ก็โบอยากร้องต่อเมื่อกี้บอกแล้วว่าอยากร้องต่อขอเพลงหนึ่งได้ปะล่ะ พี่พี่อยากฟังหนูร้องสักเพลงไหมคะ
เดี๋ยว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 ก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับแต่นี่มันเบียดคิววงผมนะครับโบ
หนูอยากร้องต่อ
ร้องไม่ได้ร้องไม่ได้ยังไง
ไม่ให้ร้องเลยเหรอ
ไม่ให้ร้องต้องต้องกลับแล้วโบต้องต้องเข้าข้างในแล้ว
เออหนูไม่ร้องก็ได้หนูไม่ร้องก็ได้
โอเค ไม่ร้องนะ
หนูอ่ะไม่ร้องก็ได้พี่ หนูไม่ร้องก็ได้
โอเค ไปกันต่อนะจ๊ะ อาโถใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วสามสิบยังแจ๋ว แจ๋วซะจนหน้าเจียกโอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยหน้ามันเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้แม่แก้มสองหยิบ สามสิบดูสิ ยังสวยโอ้เดี๋ยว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 
อะไรอีกอ่ะ
มัน มันถ้าถ้า ถ้าโบเต้นขนาดนี้เออมันเออเออเออ
เอาก็ เอาก็พี่บอกว่าบอให้หนูเต้นไอ้ยบอให้หนูร้องหนูก็มาเต้นซื่อๆอย่างนี้ไม่มีปัญหาอีกอย่างคะ
มันบังผม
มันบังพี่
เต้นขนาดนี้คงไม่มีใครดูผมแล้ว
อ๋อมันบังพี่ใช่ไหม
ใช่มันบังมันบัง
อ๋อมันบัง ถ้างั้นเต้นข้างหลังก็ได้ music ค่ะ
อาโถใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋วแจ๋วซะจน โอ้แม่มาพร้าวเนื้อตังน้อง เอาเมื่อตอน สิบ อ๋อแม่แก้มสอง สามสิบดูสิยังสวยโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห ถือว่าพี่ขอละ
ทำไม ทำไมเนี่ย
เต้นไม่ได้ร้องไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้
ก็เมื่อกี้ก็ไม่บังแล้ว
มันไม่ได้สักอย่างมันนี่มันคิววงผมนะครับโบไม่ได้เลย
แต่แต่พี่เป็นพี่หนูเป็นน้องพี่ก็ต้องแบ่งน้องใครๆเขาก็รู้กฎนี้กัน
ทำไมพูดอย่างนี้
ก็ทำไมล่ะคะคุณพี่หนูอยากจะเล่นด้วยอะ
เป็นคนที่ไหน
อ๋อแต่พอดีไปชุบตัวที่ลอนดอนมาค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหนี่
ทำไมอะ
มันมันคิว
ก็หนูอยากเล่นด้วยหนูอยากเล่น
เต้นไม่ได้ร้องไม่ได้ไม่ได้
เร็ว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 
ไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้เลยค่ะยังไงก็ไม่ได้
ไอ้เล่นด้วยเล่นด้วยหนู
โอ้ย
บอสมาละ พี่เบิร์ดคะ หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมนะคะไอพี่คนเนี้ย ไอพี่คนเนี้ยค่ะ
โจ จุย
ใช่โจอี้เขาไม่ให้หนูร้องต่อ
ไม่
หนูอะขอขึ้นมาหน่อยก็ไม่ได้นี่มันคอนเบิร์ดแฟนเฟส two thousand XX จะไม่ให้หนูร้องเลยเหรอ
เออพี่เบิร์ดไม่ใช่นะครับนี่เป็นคิววงผมกำลังร้องจะร้องอยู่นี่โบก็มาเต้นมาเต้นแล้วก็มาร้องไม่ก็ไม่ได้อยู่
ก็เป็นพี่ก็ต้องมีน้ำใจทำไมจะร้องใช่ไหม
เฮ้ย
มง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 